สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างเก่งจะมาสกัดทองจากซิมโทรศัพท์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะ ตัวนี้เป็นงานซิมโทรศัพท์นะครับงานซิมโทรศัพท์ใช้วิธีการไหนได้บ้างนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปต้มด้วยกรดซัลฟิวริกนะครับแล้วก็ นำไปตกตะกอนกลับมาเป็นทองคำได้เลยนะครับถ้าจะทำวิธีเดียวเนาะแต่ตัวนี้ช่างเก่งจะทำสองรอบนะครับ งานแรกช่างเก่งจะนำมาลอกก่อนเนาะลอกด่างแล้วก็งานที่สองเนี่ยจะไปต้มกรดซัลฟิวริกเพื่อที่จะเอาเส้นทองข้างในนะครับนะแต่ถ้าอยากทำครั้งเดียวก็นำไปต้มกรดซัลฟิวริกแล้วก็ตกตะกอนกลับมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวช่างเก่งจะนำมาล้างทำความสะอาดก่อนนะครับนำชิ้นงานมาล้างด้วยสไลด์เนาะเพื่อที่จะให้คราบสกปรกเนี่ย ที่มันเกาะอยู่กับ งานเคลือบทองของเราเนี่ย ให้มันหลุดออกไปก่อนนะครับนะ จากนั้นเราถึงจะนำมาลอก ทองคำได้นะครับถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาดเนี่ยบางทีนะครับมันมีสิ่งสกปรกที่มันเคลือบไว้กับผิวอยู่เนี่ย น้ำยาลอกเนี่ยมันจะลอกทองออกมาไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะขั้นตอนนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ ลอกทองด้วยด่างนะครับเพื่อนๆนะลอกทองด้วยน้ำยาลอกทองนั่นแหละเนาะ เราจะใช้น้ำยาลอกทองเนี่ยเทลงไปให้ท่วมชิ้นงานนะครับเพื่อที่จะให้น้ำยาลอกทองเนี่ยลอกเฉพาะทองคำออกมา จากนั้นนะครับทองคำนะครับก็จะละลายปนอยู่ในน้ำลอกทองของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับแช่ชิ้นงานแบบนี้นะครับจนทองคำหลุดออกจากชิ้นงานจนหมดนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อทองคำละลายมาอยู่ในน้ำแล้วนะครับก็นำมากรองนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำไม่มีสิ่งสกปรกนะครับเพื่อนๆนะจากนั้นนะครับก็นำน้ำร้อนเนี่ยมาล้างชิ้นงานอีกหนึ่งรอบแล้วก็กรองรวมกันไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ขั้นตอนการกรองนะครับสามารถใช้สำลีกับกรวยนะครับกรองได้หรือว่าใช้เป็นทิชชู่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องเก็บน้ำอย่าให้หกนะครับเพราะว่า ทองคำของเราได้ละลายมาอยู่ในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กรองแบบนี้ได้เลยนะครับนะ ขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการแยกน้ำออกจากชิ้นงานแยกทองคำออกจากขยะนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ การที่เราจะประสบผลสำเร็จในการสกัดทองคำนะครับเพื่อนๆต้อง รู้ว่าทองคำมันอยู่ในสถานะอะไรนะครับ ตอนแรกเนาะก่อนที่เรายังไม่ใช้น้ำยาลอกทองนะครับทองคำยังติดอยู่ในชิ้นงานถูกต้องไหมครับ จากนั้นนะครับเราเทน้ำยาลอกทองใส่ปุ๊บ ทองคำนะครับได้ละลายกลายเป็นน้ำอยู่ในน้ำลอกทองของเราเรียบร้อยนะครับไม่ได้อยู่ชิ้นงานแล้วนะอ่า จากนั้นนะครับเราก็เลยนำมากรองนะครับ เพื่อที่จะแยกชิ้นงานออกจากทองคำนะครับ หรือว่าแยกน้ำทองคำออกจากชิ้นงานนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจแบบเนี้ยไม่ว่าเพื่อนๆสกัดด้วยวิธีไหน ขั้นตอนไหนทองเพื่อนๆก็จะไม่หาย แล้วทีเนี้ยถึงว่าเพื่อนๆทำผิดยังไง น้ำอะไรมาก็แล้วแต่เพื่อนๆก็จะรู้ละ ว่าเพื่อนๆจะไปต่อยังไง จะสกัดต่อยังไงนะครับเพื่อนๆนะ ง่ายเลยใช่ไหมล่ะทีเนี้ยอ่าดูจบทำเป็นเลยเพื่อนๆเราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนเนาะ และหลังจากที่เรากรองนะครับเพื่อนๆนะ กรองเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ น้ำทองนะครับ ที่สะอาดใสแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ น้ำลอกทองกับน้ำล้างชิ้นงานเพื่อนๆเทใส่รวมกันไปได้เลย นะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาจับทองคำในน้ำกันนะครับ ทองคำตอนนี้สถานะเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆนะ อยู่ในน้ำแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาจับทองในน้ำกันนะครับเพื่อนๆนะ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้เป็นโซดาไฟนะครับ เพื่อที่จะเร่งปฏิกิริยานะครับ ให้ เราเนี่ยจับทองได้ดีขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวผมจะใส่โซดาไฟลงไปแบบนี้นะครับนะ จากนั้นนะครับก็คนให้ โซดาไฟเนี่ยกับน้ำลอกทองของเรานะละลายเข้ากันจนหมดนะครับนะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้น้ำที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นน้ำล้างของผมนะ น้ำล้างชิ้นงานนะครับนะ อ่า เราก็จะเทรวมกันแล้วก็คนลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะ จากนั้นนะครับ ทองเนี่ยมันอยู่ในน้ำแล้วเนาะ เราจะใช้ผงซิงค์ลงไปจับทองคำนะครับ จับทองคำนะไม่ใช่ตกตะกอน เราเทผงซิงค์ลงไปปุ๊บเนี่ยทองมันจะไม่วิ่งมาเกาะนะครับวิ่งมาเกาะกับผงซิงค์เราเนาะ เราจะใส่ผงซิงค์ลงไปแล้วก็คนนะครับ ทีเนี้ยทองคำของเราเนี่ยมันก็จะวิ่งมาเกาะกับผงซิงค์นะครับนะ อ่า ไม่ใช่การตกตะกอนนะ ทองมันวิ่งมาจับนะตัวนี้นะ อ่า ทองจะวิ่งมาเกาะนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูน้ำนะครับ ให้น้ำใสก็ถือว่าใช้ได้นะครับ วิธีการลอกนะครับก็ไม่มีหลายขั้นตอนมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะ ตอนแรกเราลอกทองมาปุ๊บเนาะ ลอกเสร็จนะครับ เราก็นำมากรอง กรองได้น้ำใสมาแล้ว เราก็ใส่โซดาไฟ ใส่โซดาไฟเสร็จแล้วก็มาใส่ผงซิงค์ เพื่อที่จับ ตะกอนทองคำออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำลายผงซิงค์ออก มันก็จะเหลือแค่ตะกอนทอง เราก็ได้ตะกอนทองแล้วเอาไปหลอม แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะ ไม่ยากนะครับ แต่บางท่านก็ยังสับสนเรื่องการตกตะกอนอยู่นะครับ งานลอกใช้น้ำยาลอกทองแบบนี้นะครับ ใช้ผงซิงค์จับ ไม่ใช่ตกตะกอนนะครับ ไม่ใช่ใส่โซดาไฟแล้วไปเอา เอส เอ็ม บี มาใส่ตัวนั้นน่ะ งงเลยเขาเนี่ย <laughs> นะครับนะ มันคนละวิธีกันนะครับ งานกดกับงานด่าง เราต้องรู้จักงานกดกับงานด่างก่อนเนาะ ด่างทำยังไง กดทำยังไงนะครับ งานด่างนี่ง่ายสุดละ เนาะ ตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยเป็นงานด่างนะ ลอกทองมาเสร็จ ใส่โซดาไฟ ใส่ผงซิงค์ ทำลายผงซิงค์ ได้ทองละ จบ ถ้าเป็นงานกด เราก็ ต้องดูว่าเราเอาชิ้นงานอะไรมาทำนะครับ ถ้าเป็นงานชุบทองแล้วก็ไปกัดด้วยกรดไนตริก กัดกรดไนตริกเสร็จปุ๊บ เราก็ เอาตะกอนมา เอ อาร์ ละลายทองคำ ละลายทองคำเสร็จแล้วก็มาตกตะกอน ตกตะกอนนะ ถ้าเป็นงานตก งานกดเรียกตกตะกอน ตกตะกอนด้วย เอส เอ็ม บี กลับมานะครับ ได้ตะกอนมาปุ๊บ เราก็มาหลอม เนี่ย เพื่อนๆจะสับสนตัวเนี้ยงานกดกับงานด่างนะครับเนาะ เดี๋ยวกลับมาที่งานของเรานะครับ หลังจากที่เราจับทองในน้ำมาเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ปล่อยให้นิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วก็มาเทน้ำออกนะครับ จากนั้นก็ใช้น้ำร้อนนี่ล้างประมาณ สองถึงสาม รอบ นะครับนะ เพื่อที่จะให้ตะกอนสะอาดนะครับ ตอนนี้ ทองมาเกาะที่ผงซิงค์แล้วนะ ทองไม่อยู่ในน้ำแล้วนะ ทองมาเกาะที่ผงซิงค์ที่เราใส่ไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำลายผงซิงค์ด้วยกรดไนตริก ตะกอนที่เหลือก็คือทองคำแล้วนะครับเพื่อนๆนะ อ่า แค่นี้เองนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่กระบวนการทำลาย ผงซิงค์ด้วยกรดไนตริกกันครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะกัดให้เบาที่สุดนะครับนะ ก็จะค่อยๆเทกรดไนตริกลงไปแบบนี้นะครับ กรดไนตริกก็จะไปทำลายผงซิงค์ของเรานะครับ ค่อยๆใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะล้นเนาะ ใส่แล้วก็หาฝามาปิดไว้เนาะ จะได้ลดควันด้วยนะครับ ต้อง ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆนะ การใช้กรดนะครับ หลังจากที่ผงซิงค์ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นตะกอนทองคำของเราทั้งจมและก็ลอยอยู่ในน้ำแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ตอนนี้คือทองคำแล้วนะ เป็นทองคำแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็นำตะกอนมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อน หรือว่าจะเอาต้มแบบผมเลยก็ได้นะครับนะ และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปกัดด้วยกรดไนตริก ต้มไนตริกอีกหนึ่งรอบ ก็จะได้ตะกอนสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาเลยรอบนี้ เดี๋ยวผมจะกรองแล้วก็นำไปหลอมเลยนะครับเพื่อนๆนะ ผมก็จะกรองใส่ กระดาษกรองแบบนี้นะครับ และนี่ก็เป็นตะกอนทองคำของผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงไปใส่เบ้าหลอมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ทองเท่าไหร่นะครับสำหรับ งาน ซิมโทรศัพท์ สามขีดของเราด้วยวิธีการลอกนะครับ ยังเหลือชิ้น ทองคำนะครับที่อยู่ด้านหลังของ ซิมโทรศัพท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทำอีกวิธีการหนึ่งนะครับ โอเค อุ่นเบ้าหลอมเสร็จนะครับก็ เอาตะกอนทองเราใส่ไปได้เลย นะ โรยผงบอแรกตามไปหน่อยนึง ก็ค่อยๆเป่านะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยว ได้มาแล้วครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยสนับสนุนทางช่องของช่างเก่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกได้นะครับเดือนละยี่สิบบาทสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆนะช่างเก่งก็มีวิดีโอแบบละเอียดให้สำหรับสมาชิกนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังสกัดทองแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับทำกี่วิธีแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะสกัด ออกมาเป็นทองคำได้นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เก้า สี่ มาให้ช่างเก่งโทรสอนจนสกัดชำนาญเลยได้นะครับเพื่อนๆนะช่างเก่งมีคู่มือการสกัดทองคำสำหรับเพื่อนๆผู้ที่เรียนนะครับและโทรสอนแบบ วิดีโอคอลนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนหลอมจนเพื่อนๆสกัดชำนาญเลยนะครับนะ สกัดทองหนึ่งกรัมนะครับก็ดมเคมีเท่ากับสกัดทองหนึ่งร้อยกรัมนะครับไหนๆก็จะดมเคมีแล้วเพื่อนๆก็สกัดทีละเยอะๆไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ สิ่งที่สำคัญกว่าเงินสิ่งที่สำคัญมากกว่าทองก็คือสุขภาพของเราเองนะครับใช้กรดใช้เคมีก็ ระมัดระวังป้องกันกันด้วยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับ